รู้ไหมธรรมชาติของตัวเราเป็นอย่างไรบ้าง เรามาลอง ดูกันนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ เรามีสัญชาตญาณที่ยังไม่ผ่านการขัดเกลา มันจะแสดงออกด้วยความเห็นแก่ตัว ขี้โม้โอ้อวดหยาบคาย เอาแต่ใจตัวเองแข่งขัน และเอาตัวรอดโดยไม่มีขอบเขตเลยค่ะ ธรรมชาติอย่างที่สองเลยนะคะ มีจิตวิญญาณที่บริสุทธิ์ชอบเรียนรู้และอยากรู้อยากเห็นสิ่งภายนอกรอบตัว มักเรียนรู้จากผู้อื่นหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับจุดอ่อนของตัวเองเพื่อเปลี่ยนแปลงสัญชาตญาณของตนค่ะ ธรรมชาติที่สามค่ะ สามารถเรียนรู้และพัฒนาตัวเองได้ มีความรู้สึกผิดชอบชั่วดี และมีคุณธรรม สามารถฝึกกำลังสติเพื่อควบคุมพฤติกรรมและความเชื่อการกระทำของตัวเองได้ด้วยค่ะ ธรรมชาติที่สี่ค่ะ มีความเฉลียวฉลาดในการปรับตัวให้เข้ากับสภาวะแวดล้อม และมีเหตุผลในการตัดสินใจด้วยตัวเอง มีศักดิ์ศรี มีคุณค่า มีความดี เชื่อถือและไว้วางใจได้ และต้องการความเป็นอิสระ